สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ ยี่สิบห้า สามัญปี หกสอง นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ข้อมูลค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยาต่างๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ มา และพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดผิดนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ปฏิกิริยาที่ หนึ่ง และ สอง เป็นปฏิกิริยาที่ สอง และ สาม เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน นักเรียนครับสังเกตปฏิกิริยาที่ สอง ครับ เมื่อคุณเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยค่า K มันเพิ่มตาม แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีแบบดูดความร้อนก็ถูกต้องนะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยยิ่งเพิ่มอุณหภูมิแล้วค่า K มันเพิ่มตามเห็นไหมครับ ดูแต่เลขยกกำลังนะครับ อย่าไปดูเลขไอ้พวกนี้นะครับ ดูเลขยกกำลังนะครับ ก็แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนก็จริงนะครับ เพราะว่าปกติของปฏิกิริยาเคมีแบบดูดความร้อนเนี่ยปฏิกิริยาจะมีสองอย่าง ปฏิกิริยาดูดความร้อน กับปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ ถ้าปฏิกิริยาดูดความร้อนเนี่ยคุณเพิ่มอุณหภูมิ เพิ่มอุณหภูมิค่า K มันจะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นปฏิกิริยาคายความร้อนเนี่ยแล้วคุณดันไปเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยค่า K มันจะลดนะครับ ตรงนี้ต้องต้องจำได้นะครับ ตรงนี้ต้องจำได้ เพราะฉะนั้นผมจำ concept ตรงนี้ได้ ผมก็เลยรู้ว่าหนึ่งเนี่ยถูกแน่นอน แต่ว่าโจทย์เนี่ยถามข้อที่ผิดไงครับ เราก็ต้องตัดหนึ่งออกนะครับ แล้วก็ดูสองต่อ ปฏิกิริยาที่หนึ่งเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน เอิมถ้าดูจากตัวบทสมการนะครับ ปฏิกิริยาที่สองปฏิกิริยาที่สามนี่มันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนแล้วปฏิกิริยาที่หนึ่งเนี่ยมันก็เป็นการสลายตัวของธาตุหมู่เจ็ดผมว่ามันก็น่าจะเป็นดูดความร้อนด้วยนะครับ ผมเห็นสมควรกับคำนี้ แต่เขาเล่นมาบอกว่าปฏิกิริยาที่สี่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นปฏิกิริยาประเภทใด เอ้า ก็ถูกสิครับ เพราะว่าปฏิกิริยาที่สี่นี่ มันไม่บอกข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนอุณหภูมิแล้วค่า K มา แล้วก็ปฏิกิริยาที่สี่เนี่ยฟอร์มของมันเนี่ยไม่เข้าเขาในรูปแบบใดเลยนะครับ ก็ไม่สามารถสรุปได้ ผมว่าข้อนี้ก็ถูกนะ แต่โจทย์ถามข้อผิดไงครับ ผมก็ต้องตัดสองทิ้ง ตัดสองทิ้ง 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 แล้วก็ตอบข้อจอจานได้เลยนะครับสำหรับยี่สิบห้า เออ ง่ายดีนะข้อนี้นะนะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันมันดูง่ายไปหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดูข้อข้อสามกับข้อสี่ด้วย ที่อุณหภูมิพันเคลวินปฏิกิริยาที่หนึ่งมีค่าคงที่สมดุลสูงสุด ไม่จริงครับ เพราะที่อุณหภูมิพันเคลวินค่า K ของปฏิกิริยาที่หนึ่งเท่านี้เอง แต่คุณลองดูค่า K ของปฏิกิริยาที่สี่ที่พันเคลดูสิครับ ค่า K มันตั้งห้านะครับ มันไม่มีเลขยกกำลังติดลบด้วยซ้ำอ่ะ เพราะนั้นมันควรจะเป็นปฏิกิริยาที่สี่นะครับ ไม่ใช่ปฏิกิริยาที่หนึ่งที่ค่า K สูงสุดที่อุณหภูมิพันเคลนะครับ เพราะนั้นสี่เนี่ยคือผิดต้องมีสี่ครับ แล้วก็ดูสามดูดูดูเอ้ยสามเนี่ยผิดต้องมีสามครับ แล้วพอมีสามปั๊บเนี่ยคุณลองดูสี่ก็ได้ ที่อุณหภูมิคงที่การเพิ่มความดันทำให้ค่าคงที่สมดุลในปฏิกิริยาหนึ่ง สอง สามลดลง คือความดันมันไม่เกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลเลยครับ ค่าคงที่สมดุลจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเปลี่ยนอุณหภูมิเท่านั้น การเปลี่ยนความดันแค่ทำให้ปฏิกิริยามันไปหน้ามากขึ้นหรือย้อนกลับมากขึ้นก็เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับค่าคงที่สมดุลเลยจำไว้ครับ ค่าคงที่สมดุลจะเปลี่ยนต่อเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นข้อนี้มันไปบอกว่าเปลี่ยนความดันแล้วค่าคงที่สมดุลเปลี่ยนนี่คือลักษณะการหลอกแบบนี้นี่ คือเจอมานานมากแล้ว เจอสมัยข้อสอบ entrance นะครับนะครับ เพราะนั้นข้อนี้เนี่ยผิดอย่างแรงสามเนี่ยผิดสี่เนี่ยผิดโจทย์ถามข้อผิดก็เลยตอบสามและสี่จอจานแน่นอนนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ไม่ได้ยากสำหรับ ข้อสอบชุดนี้นะครับผ่านมา ยี่สิบห้า ข้อแล้วใครดูวิดีโอเต้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับนะส่วนใครอยากจะสนับสนุนตัวหนังสือเนี่ยสามารถทักมาหลังไมค์ได้นะครับไฟล์นี้ไม่ได้มีแจกนะครับก็ ถ้าอยากได้เป็นตัวเล่มผมส่งเป็นเล่มให้ได้นะครับเดี๋ยวค่อยทักมาหลังไมค์กันก็แล้วกันนะครับเงินทุนที่ได้ก็จะเอาไป ทำเป็นวิดีโอ ข้อสอบแพทสองกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ